สวัสดีอาจารย์สุภลักษณ์นะครับ แล้วก็สวัสดีครูวิเต้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมเป็นตัวแทนของ AVM13 Air Cargo 15 นะครับ วันนี้จะพาไปชมนิทรรศการด้านความปลอดภัยในการทำงาน แล้วก็ความปลอดภัยนอกเวลางานครับ โดยที่เนื้อหาที่พวกเราเตรียมมาจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงต้องไปดูกันข้างในอาคารเรียนรวมในต่อไปนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในส่วนที่จัดนิทรรศการแล้วนะครับ เราจะพากันไปดูว่าเพื่อนแต่ละกลุ่มของแต่ละ sec นั้นเตรียมหัวข้ออะไรมาบ้างในการจัดนิทรรศการเรื่องความปลอดภัยในครั้งนี้ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับยังไงรบกวนเพื่อนแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อดาริกานะคะ sec 2ค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าเตรียมหัวข้ออะไรมานำเสนอและการจัดนิทรรศการครั้งนี้ครับ
ก็กลุ่มเรานะคะก็จะเตรียมเป็นพวกสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุจราจรทางบกแล้วก็วิธีการป้องกันและหลักสำคัญในการเกิด ก็นี้ก็จะบอกเกี่ยวกับสาเหตุว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างก็จากคนจากรถเครื่องหมายประบาทเราไปดูบอร์ดถัดไปเลยไหมคะ บอร์ดนี้จะเป็นเกี่ยวกับรณรงค์ง่วงหลับอย่าฝืนสดชื่นค่อยเดินทางข้อมูลก็ศึกษากันในนี้ค่ะบอร์ดถัดไปค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นบอกเกี่ยวกับเสียงอันตรายของเสียงว่าเราต้องฟังเสียงในระดับไหนระดับไหนค่ะแล้วก็จะมีความปลอดภัยจากการจมน้ำเกี่ยวกับแหล่งน้ำค่ะก็เนื้อหาประมาณนี้
ครับผมนี่ก็เป็นเนื้อหาในส่วนของกลุ่มที่1 sec 2นะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาต่อกันในกลุ่มต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มนี้เพื่อนๆได้เตรียมหัวข้ออะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันในนิทรรศการครั้งนี้นะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเมทัศน์รับพลพันธ์ครับมาจาก sec 2ครับ
ชื่ออิสราจันทราราชค่ะ
ก็อยากให้อธิบายเรื่องกับหัวข้อที่เราเตรียมมาวันนี้หน่อย
ครับผมจะเป็นเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมครับคือโรคเกี่ยวกับการทำงานออฟฟิศนะครับคือการทำงานเนี่ยในออฟฟิศเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะนั่งโต๊ะคอมนานๆทำอะไรอยู่แบบซ้ำๆเดิมๆนานๆก็จะมีการใช้ความร้อนเพื่อรักษาการปวดของกล้ามเนื้อต่างๆแล้วการออกกำลังกายแล้วก็การจัดท่าทางในการทำงานหรือการใช้ชีวิตประจำวันให้ถูกต้องตามหลักการโยคะศาสตร์เลยครับ
ครับผมก็อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาของกลุ่มที่ 1 ของ sec ที่1นะครับยังเหลืออีก 2 กลุ่มจากทั้ง2 sec เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า 2 กลุ่มที่เหลือเนี่ยจะนำเนื้อหาอะไรมานำเสนอในนิทรรศการครั้งนี้ครับครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่อีกส่วนหนึ่งของนิทรรศการนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มที่เหลือนะครับจะนำเนื้อหาในหัวข้อเรื่องอะไรมานำเสนอในนิทรรศการครั้งนี้นะครับผมสวัสดีครับอยากให้เพื่อนๆแนะนำตัวก่อนครับว่ามาจาก sec อะไรครับผมแล้วก็แนะนำว่ามีนำหัวข้อเรื่องอะไรมานำเสนอ
ค่ะปชิตานะคะ sec 1ค่ะก็เป็นอุศนีนะคะพนันการปริศรากัญญาพัฒน์ค่ะก็เป็นธนาพรค่ะ sec 1นะคะแอนนี่ค่ะไล่มาจากทางฝั่งนู้นก่อนนะคะก็จะเป็นวิธีการออกกำลังกายง่ายๆได้ที่ออฟฟิศนะคะก็จะมีท่าทางให้เห็นชัดเจนค่ะว่ามีกี่ท่าบ้างแล้วก็เวลาทำงานในออฟฟิศเนี่ยช่วงกลางวันเราก็จะมีการงีบหลับ แต่เราควรจะงีบกี่นาทีจะดีต่อสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารที่รับประทานยังไงจะมีประโยชน์กับร่างกายมากอย่างเช่นการดื่มกาแฟยังไงดีตอนเช้าหลายคนอาจจะดื่มกาแฟอาจจะมี แก้วตอนกลางวันและตอนเย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เฟรนช์ฟรายเนี่ยที่หลายคนชอบถ้าจะมีบอกว่าแคลอรี่เท่าไหร่นะคะหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารเช่นกันค่ะอย่างเช่นเห็ดเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับร่างกายบ้าง
ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่หลากหลายนะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณกลุ่มนี้มากนะครับผมขอบคุณครับมาต่อกันในอีกส่วนหนึ่งของนิทรรศการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนกลุ่มนี้นำเนื้อหาหรือหัวข้ออะไรมาให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับผมสวัสดีครับก่อนอื่นอยากให้แนะนำตัวก่อนครับว่ามาจาก
ครับ
sec ไหนแล้วก็นำหัวข้ออะไรมาครับ
ธเนศพลพิมพ์สุไลนะครับมาจาก sec 2ครับ Cargo นะครับก็วันนี้กลุ่มผมก็ทำเรื่องความปลอดภัยนอกเวลาทำงานนะครับก็คือในจุดประสงค์ของที่ทำบอร์ดนี้มาเนี่ยคืออยากจะบอกเพื่อนๆว่าบุคลากรนะครับของสถาบันเราเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนเนื่องจากว่าเวลาที่นอกเวลาทำงานเนี่ยก็ต้องมีการกลับบ้านการสัญจรบนท้องถนนก็เลยแบบมีจุดประสงค์ว่าอยากให้รู้เกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนนก็อีกอย่างนึงก็คือความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นอุบัติเหตุระดับต้นๆ1,400,000 คนเลยนะครับต่อปีบนท้องถนนแล้วก็จะบอกเกี่ยวกับสาเหตุนะครับว่าทำไมถึงเกิดอันตรายบนท้องถนนก็จะมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยส่วนมาก 80-90% เลยเนี่ยเกิดจากตัวเราเองนะครับด้วยการที่ตัวเราเนี่ยไม่ป้องกันไม่ใส่หมวกกันน็อกบ้างไม่รัดเข็มขัดนิรภัยบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็สาเหตุ2เนี่ยก็จะเกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็สาเหตุ3ก็คือความง่วงของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็นการอดหลับอดนอนนะครับจากการทำงานหรือว่าพวกทำงานเป็นกะอะไรเงี้ยครับก็สาเหตุที่4ก็คือไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอันนี้ก็สำคัญนะครับบางทีเราประมาทก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ก็เดี๋ยวมาดูส่วนที่2
เอาส่วนที่สองก็คือในที่อยู่อาศัยนะครับ ก็เป็นพวกการระมัดระวังในการเดินขึ้นบันไดที่สองก็คือเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็คืออุบัติเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากไฟฟ้าช็อตได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีพวกถ้าบ้านมีต้นไม้มีอะไรสูงๆเนี่ยก็อย่าไปปีนมันนะครับ แล้วถ้าบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยควรฝึกว่ายน้ำให้เป็นนะครับ เพราะว่าอาจจะจมน้ำเลยได้ครับก็ไม่มีอะไรมากอุบัติเหตุที่อยู่อาศัย
ครับผมก็จบไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกลุ่มสุดท้ายดีกว่าว่าเพื่อนเตรียมอะไรมาให้เราได้ดูกันในวันนี้นะครับวันนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของกระผมเองนะครับ
พริมาสมรักเวชค่ะ
แต่สกาวลินคงค่ะ
ชาวประภาค่ะ บอร์ดด้านนี้นะจะกล่าวถึงโรคของออฟฟิศซินโดรมค่ะ ก็จะมีอาการของโรคอย่างเช่นปวดแขนปวดต้นคอ มีอาการตึงและเราก็จะมีรูปภาพนะคะ แสดงถึงวิธีการที่ถูกต้อง เช่นนั่งถูกต้องยกของถูกต้อง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสร้างภูมิคุ้มกันของโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะโรค computer vision syndrome ค่ะก็คือในปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้สายตาในการคอมพิวเตอร์หรือว่าจ้องมือถือเล่น iPad อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็จะมาเสนอการป้องกันไม่ให้สายตาเราเสียต่อการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ในที่นี้ก็จะมีสาเหตุของโรคก็เกี่ยวกับพวกแสงไม่พอจ้องนานเกินไปนะที่แก้ไขค่ะง่ายๆ ก็เช่นใช้น้ำตาเทียมหยอดเพื่อลดความแห้งของตาเวลาเราจ้องหน้าจอมากๆค่ะ
ค่ะมาถึงบอร์ดนี้นะคะ เป็นที่พูดเกี่ยวกับความเครียดเนี่ยที่เกิดจากการทำงานค่ะ ก็จะมีบอกว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรการทำงานด้วยอาชีพที่ไม่เหมาะสม แล้วก็จะมีว่าการจัดการความเครียดในที่ทำงานได้อย่างไรค่ะ ก็จะมีการปฏิบัติ 2 ข้อด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ มีการเพื่อลดเวลาเราลดความเครียดเนี่ยเราก็จะลดอาการนอนหลับไปได้ด้วย ก็จะมีสาเหตุของความเครียดที่เกิดจากการทำงานวิธีป้องกันความเครียดนะคะ ที่เกิดจากการทำงานได้ค่ะ
นี่ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆของกลุ่มที่พวกผมได้เตรียมมาในวันนี้นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยพวกผมยังเตรียมแผ่นพับนะครับความรู้เกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะฮะมาแจกให้กับผู้ที่เข้ามาชมนิทรรศการในวันนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดสนใจมารับได้นะที่ผมนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันกับ1บอร์ดสุดท้ายนะครับและเป็นบอร์ดที่เราจะสาธิตวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับผมยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมสรรเสริญรังสีธรรมครับจาก sec 2ครับ
ครับผมทศวรรษจาก sec 2ครับ
ครับแล้วกลุ่มของผมก็จะเป็นการบรรยายวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับจะมีวิธีการใช้เบื้องต้นการเช็คอุปกรณ์ถังดับเพลิงการตรวจสอบถังนี้นั้นเหมาะกับการดับเพลิงในสถานการณ์แบบไหนครับ
ชมวิดีทัศน์นะครับ
เรื่อง
ในเรื่องของ working safety นะฮะ
แปลว่า
การทำงานที่ปลอดภัยครับ
ใช่ป่ะ
ก่อนอื่นครับเราจะมีวิดีทัศน์ให้ชมนะครับหลังจากที่เราได้ดูนิทรรศการห้องรู้มาแล้วนะครับ นะฮะมาดูกันเลยนะ ต่อไปเป็นเกี่ยวกับการรักษา
ครับผมตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้อยู่กับผู้ที่มาชมนิทรรศการนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นยังไงก็ให้น้องเขาแนะนำตัวก่อนนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพอชิตานามสกุลบุญเกต M5 ค่ะ
ไม่ทราบว่าวันนี้น้องได้อะไรมาจากการมานิทรรศการวันนี้
ได้ความรู้เรื่องการป้องกันการความเครียดว่าเกิดจากอะไร แล้วก็อุบัติเหตุ ความรู้เรื่องการทำงาน
แล้ววันนี้มานิทรรศการวันนี้เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเจอนิทรรศการแบบนี้ในสถาบันมาก่อน
ก็ยังไงก็ขอบคุณน้อง
พี่เขาแจกนี่ด้วยค่ะนี่ค่ะ ให้ไปอ่านกับผู้ปกครองที่บ้านค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับผู้เข้าชมนิทรรศการอีกสองท่านนะครับก่อนอื่นเราก็ให้ผู้เข้าชมนิทรรศการแนะนำตัวก่อนเลยนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนบ้างครับ
สวัสดีครับผมณัฐพัฒน์เตชะวณิชมาจาก Airport Management ครับ
สวัสดีครับพคินระบายสะอาดครับจาก Airport Management ครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับก็คืออยากจะถามว่าวันนี้ที่เข้ามาดูนิทรรศการเรื่องความปลอดภัยในครั้งนี้เนี่ยได้ความรู้อะไรติดตัวกลับไปบ้างครับ
ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคจากการทำงานช่วยให้รู้จักระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองจากโรคที่เป็นอยู่ได้
แล้วคุณภาคินครับ
ความรู้ใกล้ตัวครับที่บางทีเรานึกไม่ถึงเรามองข้ามไปอย่างนี้เหมือนมีวิธีการใช้ถังดับเพลิงอะไรอย่างนี้ที่เราไม่รู้มาก่อนอุบัติเหตุบนท้องถนนก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมอะไรที่มันใกล้ตัวมากเราคาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วอยากจะทราบความรู้สึกหลังจากที่มาชมนิทรรศการแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีการจัดนิทรรศการแบบนี้ในสถาบันการบินพลเรือนครับ
ก็รู้สึกแตกต่างก็อะไรใหม่ๆแตกต่างว่าเป็นการที่มีประโยชน์ก็รู้สึกว่าข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์ที่เราสามารถนำไปใช้ได้
ครับผมแล้วคุณภาคินนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นนิทรรศการที่สร้างสรรค์มากครับสำหรับประโยชน์เรื่องความรู้ต่างๆเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในสถาบันเรามากเลยครับ
ก็ครับยังไงก็ขอบคุณคุณภาคินแล้วก็ณัฐพัฒน์มากนะครับที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอแล้วจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หมูเปื่อยตับบก สักชามไม่งอกใน ไม่กินกระเพาะปลา หูตึงหรือไง เตี๋ยวหมู เกาเหลา จะกินมัน จะไม่กินพวกกระดูก กระเทียมดอง ใช้โบ ต้องเดินไปสั่งเล่นน้ำแต่เหมือนลูกจ้างผมมาไม่เข้าใจ อยากกินก๋วยเตี๋ยวสักชาม อีมาเสิร์ฟให้